มาทำทีรามิสุชาไทยกันครับ ทีรามิสุเนี่ยเป็นขนมหวานสไตล์อิตาเลียน ปกติแล้วเนี่ยจะใช้กาแฟเป็นส่วนประกอบ แต่สูตรนี้เชฟปรับสูตรเป็นชาไทย เครื่องดื่มยอดฮิตระดับโลก เมนูนี้เลยเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลี ใครไม่ทานกาแฟห้ามพลาดนะครับ กดแชร์เก็บไปทำได้เลย ก่อนจะเริ่มทำการเตรียมของกันก่อนนะครับ ตอนนี้เชฟอยู่ที่แมคโคร ส่วนผสมสำคัญที่จะทำให้ทีรามิสุของเราอร่อยกลมกล่อมไม่ละลายง่าย Dreamy Whipping Cream เขามี สอง สูตรนะครับ สีชมพูเป็นสูตรหวาน สีน้ำเงินเป็นสูตรจืด วันนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นสูตรสีชมพู ได้ของครบแล้วไปลงมือทำกันเลย เตรียมน้ำชากันก่อนนะครับ เราจะแช่ใบชากับน้ำร้อนประมาณ สิบ นาที น้ำชาที่ได้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเอาไปทำน้ำเชื่อม ส่วนที่สองเอาไปทำเค้ก ส่วนที่สามเอาไปทำครีมชาเย็น ครบเวลาแล้วกรองเอากากชาออก แบ่งออกมาส่วนแรก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่น้ำตาล ตามด้วย Dreamy Milky Cream สอง ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้น้ำชายังร้อนอยู่นะครับ ส่วนของน้ำชาที่เหลือเนี่ยนำไปแช่เย็นเก็บไว้ นำไปทำเค้กกับครีมชาเย็น ส่วนของน้ำเชื่อมถ้าเกิดว่าขมเกินไปก็เติมน้ำเปล่าได้นะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร เรามาเตรียมส่วนของชิฟฟ่อนชาไทยกัน แยกไข่ขาวกับไข่แดง ผสมส่วนของไข่แดงกับน้ำตาล ตามด้วยน้ำมันรำข้าว น้ำชาที่เราเตรียมไว้ คนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ร่อนของแห้งลงไป มีแป้งเค้กกับผงฟู เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ย พักไว้ก่อน เรามาดูส่วนของไข่ขาวกัน ตีไข่ขาวด้วยความเร็วกลางกับครีมออฟทาท่า ทอยใส่น้ำตาล เราจะตีให้ได้ยอดกลางค่อนไปทางอ่อน ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ยอดที่ได้ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยนำสองส่วนนี้มาผสมกัน ตรงนี้ก็ผสมอย่างเบามือนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราจะเทใส่ถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้ว นำเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที เมื่อเค้กสุกดีแล้วเนี่ยเราจะนำเค้กออกจากถาดทันทีนะครับ จากนั้นก็คว่ำหน้าแล้วก็ลอกกระดาษออกพักให้หายร้อน ระหว่างรอเค้กหายร้อนเรามาทำส่วนของครีมชาเย็นกัน ใช้ไข่แดงสองฟอง ตีผสมกับน้ำตาล จากนั้นนำขึ้นตั้งบนอ่างน้ำร้อน เพื่อพาสเจอไรซ์ไข่แดง ใช้เวลาประมาณ สอง นาที หรือว่าจนกว่าจะได้อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศา จากนั้นนำลงจากเตา ใช้เครื่องตีหัวตะกร้อตีจนไข่แดงขึ้นฟูเลย ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ พักส่วนนี้ไว้ก่อน เรามาทำส่วนของวิปครีมชาเย็นกัน ใช้น้ำชาแช่เย็นจัด ตีผสมกับ Dreamy Whipping Cream ตัวนี้เขาเป็นวิปครีมแบบผง ใช้ทำเครื่องดื่มเค้กเบเกอรี่ ให้เนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม ตีง่าย คงตัว ไม่ละลายง่าย วันนี้เชฟใช้สูตรหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มแล้ว ใช้ความเร็วกลางตีผสมแค่แป๊บเดียว ก็ได้วิปครีมที่มีความฟูเบา เนียนนุ่มแบบนี้เลย กลับมาที่ส่วนของครีมไข่แดง เติมมัสคาโปนชีส ตีผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมนี้ไปผสมกับวิปครีมชาเย็นที่เราเตรียมไว้ ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เป็นครีมชาเย็นสำหรับทำไส้ทีรามิสุแล้ว ครีมสูตรนี้คือหอมมันเข้มข้นมาก ตอนนี้เค้กก็หายร้อนแล้วนะครับนำเค้กมาหั่นให้ได้ตามขนาดกล่องที่เราจะใส่นะครับ วันนี้เชฟทำเป็นขนาดหกคูณสี่นิ้ว ก็หั่นแล้วก็วางลงไปที่ก้นกล่องแบบนี้เลย สามารถใช้ Lady Finger แทนส่วนของเค้กได้นะครับ แต่เชฟชอบเค้กมากกว่าเพราะว่าเราจะพรมน้ำเชื่อมลงไปด้วย เค้กเนี่ยมันจะดูดซับน้ำเชื่อมของเราได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ได้เนื้อที่นุ่มมากกว่าด้วย ทานน้ำเชื่อมชาเย็นให้ชุ่มเลยนะ พอได้ที่แล้วเนี่ยนำมาใส่ไส้ครีมชาเย็นของเรา กล่องนึงเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม หรือว่าตามชอบได้เลย จะทำเป็นกล่องทรงอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือกล่องใหญ่ดีกินแล้วสะใจเลย นำไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ พอครีมเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ย เราจะนำมาโรยด้วยน้ำตาลโดนัทผสมกับ Dreamy Milky Cream อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ช่วยให้ครีมของเราเนี่ยมีความอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ใครลองทำแล้วส่งมาบ้านให้เชฟชมบ้างนะครับ